พื้นดินแหลมทองของชาวไทยร่มเย็นสดใส ไร้ราคี คงอยู่สุขสันต์นานปี ด้วยความสุขสี ไม่มีทุกข์ภัยเห็นเหตุข้องขัด ก็ขจัดพ้นไป ศักดิ์ศรียิ่งยง คงความเป็นไทยไม่เป็นทาสใคร ยิ่งใหญ่สืบมาปกเกล้าเกษี พระมีการุณ พระเดชพระคุณ อบอุ่น อุราข้าอยู่ร่มเย็นเป็นสุขหรรษาเพราะพระกรุณา ปกป้องพ้องภัยหาใด จะเปรียบ เทียบเห็นได้ปาน อยู่สุข กายดวงใจชื่นบานเปรียบเหมือนวิมานพระท่านเมตตา เราเกิดมาเป็นข้าแผ่นดิน ร้องด้วยนะคะ เราอยู่กิน ทำกินเรื่อยมา เราลูกไทยหาไทยประชา เรารักษา พื้นดินแดนทอง เพราะพระประทานให้โอกาสคนไทยสมควรอะไร ไม่ให้ใครมาหลอกอยู่ร่มโพร่มไทรแผ่กิ่งใบปกป้องเหมือนร่มบัวรองคุ้มครองป้องกันพระจงสุข สม ดังหมายวิงวอนเทพไทย เทวัน ประทานพรชัยสมหทัยดังมั่น สุขทุกคืนวันร่มฉัตรชาวไทย เราเกิดมาเป็นข้า แผ่นดิน เรา อยู่กินทำกินเรื่อยมา เเรา ลูกไทยทหารไทยประชา เรา รักษา พื้นดินแดนทอง พร้อมพระประทานให้ลูกหลานคนไทย สมควรรักไว้ ไม่ให้ใครมาครอง ดุจร่มโพร่มไทรแผ่ดินไปปกป้อง เหมือนร่มโพ คุ้มครองป้องกันพระจงสุข สม ดังไม้ วิมลเทพไทย เทวัน ประทานพรชัยสมหทัยดังมั่นสุขทุกคืนวันร่มฉัตรชาวไทย ค่ะสุขทุกคืนวันร่มฉัตรชาวไทยนะคะในงานของศิลปินแห่งชาติครูนฤพนธ์วันนี้มีบทเพลงที่เทิดทูนชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ โดยเฉพาะเพลงรัชกาลที่ 6 ไพเราะทุกๆเพลงค่ะอยากขออนุญาตแนะนำศิลปินที่เป็นลูกศิษย์ชนชายนะคะ รังสีนันท์ของมณีนาถรังสีนันท์ตะวันฉายเดี๋ยวจะร้องเพลง อะไรนะคะ บุษบาก็เลยแต่งชุดบุษบานะคะส่วนคนนี้เนี่ยรมิตาตะวันฉายจะร้องเพลง อะไรนะคะ ลอดลายมังกรต้องชุดมังกรนะคะพวกมังต้องเชียร์นะคะลอดลายมังกรนะคะคุณสุปราณีโยธินประไมยรู้จักอยู่แล้วนะคะอันนี้ของเราเก่าเดิมตะวันฉายนะคะแล้วมาคุณคนนี้มาท้ายมาแรงตะวันฉายเจนี่ธนนท์ นามสกุลนะคุณเจนี่ จิราธินันท์คุณธนนท์ตัวนี้มาแรงแสงโค้งเก่งมากเลยค่ะ ตามด้วยตะวันฉายนี่คุณทวีทวีผลเจริญนะคะแล้วคนสุดท้ายนั้นอาจจะไม่ค่อยรู้จักเพราะเขานิสัยไม่ดีค่ะ เขาชื่อ นฤมลสมหวังนะคะนิสัยไม่ดีเหมือนกับ ข้างๆเนี่ยดร.กฤษดาสุขสำเนียงนี่ก็นิสัยไม่ดีค่ะ ก็เลยต้องอยู่กับคนที่นิสัยไม่ดีด้วยกันคือชมฉายอ่ะ <laughs> อ้าวครูออดอาจารย์ เจวิตแก่นพลินแล้วก็พลโท นรงค์พลเรือตรีนี่หูตะวันฉายสมศักดิ์ก็นั่งมานี่ หนูปุ๊กปิ๊กวันนี้ก็กลับแสดงความยินดีกับ ศิลปินแห่งชาติหนูปิ๊กขอบคุณมากมาช่วยกันนะคะเป็นพลังให้ครู อายุ 85 แล้วได้มีพลังที่จะอยู่ขับขานบทเพลงอยู่เป็นพลังกับแผ่นดินให้รู้ว่าคนไทยรักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์เราเรียนรู้จากครูรุ่นนี้แหละค่ะที่จะถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นขอกราบขอบคุณทุกท่านที่ยังคงช่วยกันรักษาบทเพลงแบบนี้เอาไว้นะคะพี่จิกนั่นนะคะแต่เดี๋ยวสงสัยยังมีเพลงคู่อีกวันนี้ที่ขออนุญาตมาร้องเร็วเพราะมีงานวันเกิดไอ้เด็กคนหนึ่งที่มันดูเหมือนไร้ค่าแต่น่าสงสารนะคะวันเกิดโกตุล ก็ต้องไปสักหน่อยมันเด็กมากมันอยู่เจอมาตั้งแต่เล็กนะสงสารนะคะแล้วก็ตัวเองก็ไม่ใช่ดวงดีนะก่อนหน้าเนี่ยตกบันไดค่ะ ตกบันไดเสร็จ ไม่เห็นเป็นไรแล้วโชคดี2 วันหกล้มนี่อ่างหน้ากระแทกนี้เขียวปัดมาถึงนี่เลยก็เลยต้องทำบุญบ้างแล้วก็ทำอะไรที่เป็นการที่ขอเข้ามาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าเราไม่ได้อดดีวันนี้มาขอพรพระองค์ ซึ่งทรงเมตตาให้เรา ได้ทำดีๆหลายอย่างตอนเช้าเราก็สวดมนต์ถวายสมเด็จพระนางเจ้าพระพันปีนะคะแล้วเราก็พร้อมใจกันเดี๋ยวเราจะทำริบบิ้นเล็กๆนอกจากออกทุกรับไปไหนจะมีริบบิ้นเล็กๆปิดเพื่อน้อมรำลึกถึงพระองค์ นะคะในนามของตะวันฉายแล้วก็งานของ อาจารย์นฤพล ดุริยพันธ์ใช่ไหมคะคุณดวงใจ <laughs> ขอบคุณอาจารย์นพฤทธิ์นะคะเดี๋ยวจะเป็นรอยล้ำคำรักคุณ บ๊อบเนี่ยเขาเป็นกรรมการสมาคมด้วยกันนักร้องวันนี้เห็นเรนยิกของสมาคมมานั่งควบคุมอยู่ด้วยนะคุณเพ็ญแขกและบวรที่น่านั่งค่ะกลับขอบคุณทุกท่านวันนี้นะคะเดี๋ยวฟังอีกเพลงอีกเพลงอีกเพลง ขอบคุณมากค่ะนะคะ เห็นใจคนตกบันไดหน้ายังช้ำอยู่เห็นใจคนหกล้มด้วยนะคะ ทั้งหกล้มทั้งตกบันไดไม่ผอม มันเพราะอะไรอาจารย์ทานก็ทานอะไรไม่ได้เพราะ มันเศร้าใจมันทุกข์ใจทำไมเรามีเคราะห์อะไรทานอะไรก็ทานไม่ได้ แต่ไม่ผอมอ่ะ สวยไม่หยุด บอกว่าเสียงนิสัยไม่ดีสวยไม่หยุดประกาศหาคุณบ๊อบค่ะ